สวัสดีครับ คลิปนี้พบกับ sahayhnan The holster นะครับ วันนี้แนะนำซองปืนนะครับของ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ลำกล้อง ห้า นิ้ว สีดำนะครับ ขออนุญาต ถอดปืนออกก่อนนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตถอดตัวปืนออกก่อนนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นซองพกในนะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ย้อมสีดำด้านนอก เป็นหนังฟอกฝาดนะครับ หนาสามมิลย้อมสีดำ นะครับ ฟังเสียงได้ครับ อ่า ด้านในเป็นซับในหนังแกะสีแดงนะครับ ซับในหนังแกะสีแดง แล้วก็เก็บขอบด้วยสีทาขอบ อย่างดีเลยนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นคลิปหนีบสแตนเลสนะครับ ใช้กันยาวๆ สิบ ปีได้เลยครับ สนใจติดต่อสอบถาม นะครับ มาที่ sahayhnan The holster ได้เลยนะครับ ตัวนี้ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ลำกล้อง ห้า นิ้ว หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เรามีทุกขนาดไซส์ลำกล้องนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับ ขอบคุณครับ
Out here on my own. Don't you think it's time?